ฮัลโหลทุกคนครับชีวิตต้อง POP ครับ วันนี้ผมมีนัดกับรุ่นน้องคนหนึ่งครับ ซึ่งเขาทำร้านเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์นะครับ เรียกว่าเป็นร้านที่ ขายดิบขายดีกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นนักแข่งด้วยของ Isuzu One Make Race นะฮะนั่นก็คือเจ้าสดนั่นเองครับอานุภาพสีคลังครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปเยี่ยมเขาหน่อยดีกว่าว่า ในร้านของเขาครับมีอะไรบ้างนะครับใครที่เข้ามาครับกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับเดี๋ยวตามกันไปดูครับ ว้าวสดครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับแหมวันนี้ฮะมาเจอน้องแล้วครับนี่แหละครับสดครับอนุภาพสีคลังจาก
อ่าครับพี่สวัสดีครับพี่
King Performance นั่นเอง
ครับ
สดครับวันนี้พี่ขออนุญาตมาเที่ยวที่ร้านนิดนึงที่ King Performance เนี่ยทำอะไรบ้างดีกว่าสด
ก็ทำเกี่ยวกับอะไหล่แต่งรถครับผมตอนนี้ทั้ง
อะไรแต่งรถ
ใช่มีพวกกระบะทั้งกระบะทั้งรถเก๋งนะครับแนวกระบะแนวซิ่งนี่มีครบทุกอย่างมาที่นี่ครบเลย
มีครบเลย ครบเลย
ครับ
เอาละกะเดี๋ยวอย่างงี้เดี๋ยวเราพาทุกคนไปเยี่ยมชมดูหน่อยคนที่อยากรู้มากว่ามันมีอะไรที่แบบอันไหนของซิ่งที่เขาสามารถใส่ได้อ่ะเดี๋ยว
อืม ได้ครับ
ให้สดตามไปพาไปดูนะไปสดไป
ครับตามมาชมกันครับผม
สดครับมาอย่างแรกเลยที่เห็นตรงนี้ดีกว่าสดนี้คืออะไรอ่ะ ตัวนี้
อ๋อตัวนี้เป็น wastegate กระป๋องครับสำหรับ 1.9 หรือว่ามีทุกรุ่นนะครับจะเป็นพวก 3,000 อีซูซุ 3,000 อะไรก็มีครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
ก็คือเป็น wastegate กระป๋องทำหน้าที่อะไรนะ
อ่า
wastegate กระป๋องพวกนี้
พวกนี้ก็จะคุมบูชตั้งบูช ทำให้บูชไม่สวิงครับ
บูทไม่สวิง
ใช่
อย่างนี้แพงไหมครับหนึ่งชุดแบบนี้มาแบบนี้เลยนะ
ตัวนี้ ครบชุดไปเลยนี่อยู่ที่1,250
1,250 ได้แบบนี้แล้ว
ใช่ครับ ได้เลย
ว้าวก็ลองมาดูกันแล้วกัน
ครบแบบนี้เลย
ครบๆนะแล้วพวกนี้คืออะไรอะครับสดพวกนี้
ตัวนี้จะเป็นกระป๋อง power กระป๋อง power กระป๋องพักน้ำอย่างนี้กระป๋องพักน้ำ นี่ที่นิยมเล่นกันก็เป็นพักน้ำยาวอย่างนี้
อ๋อเหรอเดี๋ยวนี้ก็เอ้ยเท่อะ
นี่จากแบรนด์คิง
เดี๋ยวมีตาโลโก้ด้วย
ใช่
โอ้มีคิงอยู่ตรงนี้ อ๋อมันเป็นกระป๋องพักน้ำ
ครับ กระป๋องพักน้ำ
อย่างนี้แพงไหม
ของแต่ง ตัวนี้อยู่950
แพงไหม
บาท
950 บาทได้ของสวยๆอย่างนี้ไปใส่ในรถเลย
สวยอย่างนี้เลย
มันทำจากอะไรนะ
เป็นอลูมิเนียมครับ
อ๋อเป็นอลูมิเนียม
เป็นอลูมิเนียมหนา
หนาเลยนะ
ใช่
หนาเลยนะเราเดินไปดูตรงนู้นเนี่ยนี่ อันนี้คืออะไรอะครับอันนี้คืออะไร
ตัวนี้จะเป็นชุด kit เทอร์โบคู่ของ 1.9
ก็มาอย่างนี้เลย มีอย่างนี้
ใช่
เข้ามาแนวนี้
ใช่ครับผม
นะครับก็มีท่ออย่างนี้ให้มาเลยใช่ไหม
ใช่
อย่างนี้อยู่ชุดประมาณเท่าไหร่
อันนี้อยู่ 16,500 ครับ
ได้แบบนี้ไปเลย
ได้ทั้งเทอร์โบหมดเลยแล้วก็มีอุปกรณ์สายถัก พร้อมเอาไปติดตั้งได้เลยตรงนี้
ข้อดีของเขาอะถ้าเราซื้อแบบนี้มันดียังไงอะ
ดีก็คืออย่างถ้าช่างมาซื้อก็คือไม่เสียเวลาที่ต้องไปขึ้นงานเสียเวลาเป็นทั้งวันสองวันเลยครับแต่ถ้าเอาได้นี้ไปก็อาจจะไม่ถึง2 ชั่วโมงติดตั้งเสร็จ
อ๋อเดี๋ยวมันคือใส่ได้เลยไม่ต้องแปลงอะไรเลยเหรอ
ไม่ต้องแปลงคือเอาไปใส่ได้เลย
เหรอ ตรงรุ่นเลยดัดแปลงคืออันนี้ปุ๊บพี่เอาชุดนี้ไปเลยประกอบแป๊บเดียวจบส่งงานลูกค้าได้เลย
ใช่เราทำเป็นชุดคิดขึ้นมาให้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว
ว้าวงี้ก็ดีประหยัดเวลาประหยัดเวลาประหยัดเวลามากเลยเดี๋ยวมาฝั่งนี้ครับว้าวเอ้ยเดี๋ยวอันนี้คุ้นมากเลยเนี่ยสองคันนี้ผมเห็นอยู่ในคลิปคุณเนี่ย
นะ ตัวนี้
นี่คืออะไรเนี่ย
กระแสกำลังขายดีเลยสเป
ไหนหยิบมาดูหน่อยหยิบมาดูหน่อย
รย์โฟมล้างล้อแล้วก็กันพวกสุนัขฉี่ด้วย
สเปรย์โฟมล้างล้อ จริงดิเอาเนี่ยเอามันใช้ยากไหมไอ้พวกนี้
ใช่ครับ ไม่ยากครับก็ฉีดทิ้งไว้สัก1
อ่ะฮะ
นาทีแล้วก็เราเช็ดออก
อือหือ เช็ดออก
ใช่มันจะมันสลายคราบฝังในยางพวกนี้
แค่นั้นเอง เหรอก็ปาดออกไปง่ายๆไม่ต้องมานั่งล้างล้อทั้งล้อแค่ฉีดออกไปแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่ เอาแบบว่าที่เราทำเองได้ไม่ต้องไปถึงคาแคร์
นี่กระป๋องอะไรกระป๋องอะไร
ตอนนี้190 บาทครับ
190 บาทเท่านั้น
ใช่
ว้าวโอ้ดีดีดีและเนี้ยอันนี้ก็เห็นอีกนี่ก็เห็นอยู่
ตอนนี้เป็นพวกล้างสเปรย์คล้ายๆทินเนอร์ครับล้าง air flow ล้างเบรกฉีดเบรกได้
ตัวนี้เป็นสองพวกล้างทินเนอร์นั่นเองครับพวกเขม่าผงเบรกอะไรก็ออกไปแหมอันนี้กระป๋องอะไรอันนี้
ครับ ใช่ ตัวนี้250 บาท
250 บาทเท่านั้นนะครับก็ของ
ครับ
King Performance เหมือนกัน
ของคิงเลยตัวนี้
เราก็ใช้อยู่
ใช้อยู่ครับ
โอเคเรามาดูทางนี้ดีกว่าโอ้โหนี้แบบผมบอกเลยว่าสีสันเยอะมากเราไม่รู้จะเริ่มไหนอันนี้ดีกว่าอันนี้มาเป็นชุดเลยอันนี้มาเป็นชุดเลยมันคืออะไร
นี่เป็นระบบน้ำมันของคิงโดยเฉพาะเลยครับ
เหรอครับ
พวกนี้มันจะมีพวกปั๊มติ๊ก
อืม
regulate ถัง A
อืม
มันจะ พวกรถกระบะนิยมใช้
ก็คือ เหรออันนี้
ไม่ถึงว่ารถเก๋งหรือว่าเบนซินดีเซลใช้ได้หมด
ใช้ได้หมดเหรอ
ใช่
ก็คือเราซื้อชุดนี้ไปก็ไปเปลี่ยนหัวพวกนี้ซะใช่ไหมก็คือท่อมันก็จะมีทางเดินของท่อน้ำมันอยู่แล้วแต่เราก็แค่เอาชุดพวกนี้เข้าไปใส่เพื่อเพิ่มความสวยงามในห้องเครื่อง
ใช่ครับครับผม มันเพิ่มแรงดันน้ำมันครับสำหรับพวกรถที่
อืม
modify ขึ้นมาต้อง
อือหือ
จำเป็นต้องมีตัวนี้อยู่แล้วจำเป็นเลยตัวนี้
จำเป็นเลย regulate ตัวนี้คุมใช่ไหมให้แรงดันน้ำมันมันคงที่เสถียรนะครับแล้วอันนี้สีบอกว่ามันแหมเจ็ดมันเยอะจริงๆนะสีเขียวสีดำสีแดงสี
ใช่ ครับ มีให้ มีครบทุกสีมีครบทุกสี
โอ้ชอบจริงๆชอบจริงๆอันนี้ชุดเท่าไหร่ อันนี้ประมาณ
ตัวนี้ครบชุดเลยจะจัดอยู่ที่อย่าง 5,500 แต่ถ้าอย่างเอาแค่อย่าง
อ่าฮะ
regulate อย่างเงี้ยจะอยู่ที่ 2,950 ชุดนี้
อันนี้คือชุดนี้นะกล่องนี้นะ
ชุดนี้
2,950 เท่านั้นแต่ถ้าแบบเอามี regulate อะไรด้วยก็ครบชุด
ใช่ครับผม เอาแบบว่ามีปั๊มติ๊กมี
ปั๊มติ๊ก
ถัง
อ่าฮะ
น้ำมันถังพักน้ำมันจะครบหมดเลยอยู่ที่
อ่าฮะ ก็คือ
5,500
5,500 คุณก็ครบแบบนี้ไป
ครับ
ผมชอบที่นี่อะไรรู้ป่ะ แบบคือเนี่ยไอตัวพวกเนี้ยมันคืออะไรเนี่ย
อันนี้ก็เป็นสวิตช์ตัดไฟสำหรับรถแข่งก็ใช้กันนะครับอย่างที่รถแข่งที่ผมใช้อยู่
อันนี้มันคืออะไร เออ
ก็ยังใช้อย่างนี้เลย
อ๋อใช้เป็นรุ่นนี้เลย
ใช่เหมือนตัด safety ไฟครับ
โอ้โห เนี่ยมันต้องมีนะครับในรถแข่งเนี่ยจำเป็นมากเพราะเวลาเกิดเหตุเกิดอะไรเงี้ยเพื่อกันไฟที่มันจะช็อต
ใช่ กันไฟที่จะช็อตที่จะไหม้อย่างเงี้ย
แล้วมันจะเกิดเพลิงไหม้ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าสวยเลยนี่คือรถแข่งเขาใช้กันเลยนะคือสดก็ใช้เองอยู่
ใช้เองครับ
นะครับอันนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่อยู่ประมาณ
ตัวนี้อยู่ที่ 1,800 ครับ
1,800 แบบนี้เลยใช้ได้ทุกรุ่นไหมครับถ้าพี่เป็นรถเก๋งใช้ได้ไหม
ใช่ 1,800 ได้เลย ได้ทุกรุ่นครับตรงนี้ไม่ว่าบางทีไม่ต้องรถแข่งก็หรือจะไป
อ๋อ รถบ้านนะ
ติดหน้ารถบ้านไปที่ว่า safety ระบบไฟเขาก็ใส่กันได้
ก็ใส่กันได้ด้วย
ครับ
ว้าวอันนี้ดีดีอันนี้พวกนี้คืออะไรครับอันนี้พวกนี้คืออะไร
อันนี้เป็นกอง เป็นฐานกรองโซล่าครับ เกี่ยวกับระบบใช้กับระบบน้ำมันเหมือนกันนี่
อืม อือฮึ
นี่จะอย่างนี้จะอยู่ใต้นี้
นี่ติดอย่างนี้เลยเฮ้ยเดี๋ยว
จะเป็นกรอง
นี่คือกองปกติที่เราเคยเห็นกันอยู่
ใช่
พอใส่อันนี้ไปปุ๊บโอ้โหมันไม่ปกติแล้วมันสวยกว่าเดิมเยอะ
มันได้ความสวยงามเวลาเราจะเปลี่ยนทีเราก็เปลี่ยนแค่ตัวนี้เอาครับ
สวย อือฮึ ใช่
ใช่เปลี่ยนแค่ตัวนี้ 200กว่าบาท 250 บาทก็เปลี่ยนได้เลย
อ๋อง่ายดี ต้อง อ่าฮะ อ่าฮะและตัวนี้ถ้าแบบอยากได้ชุดนี้
ถ้าแบบว่าทั้งชุดอย่างนี้อยู่ที่1,950เลยได้อย่างนี้เลย
เหรอเฮ้ยเท่อะคุณผู้ชมดู เนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าของที่ King Performance เนี่ย
ใช้ได้ทั้งเบนซินดีเซลเลยตัวนี้เป็น
มันมีการดีไซน์ที่สวยนะสวยเลยทีเดียว
ใช่เป็นกอง
อ๋อใช้ได้หมด
ครับผม
เอ้ยดีดีดีสดครับมาในฝั่งนี้บ้างดีกว่ามีอะไรเนี่ยของเล่น
ก็มีของเรามีก็มีทั้ง oil นี่พวกนี้จะเป็น oil ระบายความร้อนครับผม
อือหือ อื
นี่ก็จะใช้ระบายความร้อนทั้งน้ำมันเครื่อง
ม อือฮะ
ทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรได้หมดเลย
อือฮึ อ๋อก็มีออยพวกนี้ด้วย
อันนี้ก็ติดตั้งง่ายสะดวกเลยมันเป็น oil บาง
บางเลยทีเดียวนะ ก็ทำให้น้ำมันมันเย็นลงนะไม่ได้ร้อนมากนะครับเวลาขับในการแข่งที่อุณหภูมิมันสูงๆเนี่ยพวกนี้จำเป็นนะ
ใช่ครับ จำเป็นครับตัวนี้
พวกนี้จำเป็นมากเลยอย่างนี้แพงไหมครับพวกอุปกรณ์พวกนี้
อย่างแผง oil ตัวนี้จะอยู่ที่1,500ครับผม
ประมาณ 1,500 แล้วก็ติดตั้งเข้าไปเลยง่ายง่าย
ใช่ ใช่เพราะว่ามีอุปกรณ์สายให้เรียบร้อยหมดเลย
อ๋อมีครบชุดเลย
ใช่ครับ
นี่ครับโอ้โหมีหมดเลยนะหลากหลายอย่างมากเลยของที่คิงนี่เยอะจริงๆนี่ครับอันนี้พวกนี้ก็เป็นถังอะไรถังข้างบนเนี่ย
เป็นถังพักน้ำมันเขาเรียกถัง A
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 แล้วจะเป็นรถถาดแบตเตอรี่สวยงามพวกที่ย้ายแบตจากห้องเครื่องไปไว้ข้างหลังอะไร
อืม ใช่ใช่โอ้มีหมดนะครับของถัง A เดี๋ยวเราไปดูอันนี้เนี่ยอันนี้มันมีสีอยู่อันนี้มันมีสีนิดนึงทางนี้คือ
ครับ ตัวนี้เป็น ID สร้างอันนี้ตัวนี้จะเป็นสร้างเฉพาะ
ครับผม
1.9 มาเลย
อ่าฮะเป็นคอยดีเนาะ
เป็นคอ ID สร้างขึ้นมาใหม่เพื่อสำหรับเดินอินเตอร์
โอ้โห เฮ้ย สวยอะ
ตอนนี้เราจะเดินอินเตอร์ใหม่
ต้องบอกเลยว่าสวยมากเลยสวยมากเลยครับ อ๋อ
มีหลายสีให้เลือกเลยครับใช่
หลายสีเลย ที่เนี่ยชอบสีสันจริงๆต้องบอกเลยว่าของทุกอย่างของที่นี่นะครับจะมีสีสันค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว
เราเอาใจลูกค้าตัวนี้
นะครับ อือหือ อย่างนี้ชอบนะเพราะบางทีอย่างพี่เนี่ยแพ้เห็นสีไม่ได้เลยแบบสวยอย่างเงี้ยเป็นพี่พี่ชอบอย่างนี้แพงไหมครับสดอย่างนี้แพงไหมถ้าสมมติคนที่ดูอยู่แล้วอยากซื้อบ้าง
ตัวนี้ซื้อไปอย่างนี้เลยก็อยู่ที่ 5,500 ครับ
5,500 ได้แบบนี้เลยเนี่ยงาน
ใช่ อย่างนี้ไปเลย
โนไดสวยๆแบบนี้เลยนะสีสันสุดฤทธิ์เลย
5,500
5,500 ตรงฝั่งนี้ดีกว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อตัวนี้ก็แนะนำเลยตัวนี้เรื่องพวกเข็มขัดรัดท่ออินเตอร์ต้องตัวนี้เลยครับ
ทำไมอะครับมันต่างกับเขายังไงอะฮะ
มันเป็นเข็มขัดหัวสปริงครับ
อ่าฮะ
มันจะ ล็อกได้แน่นกว่าพวกเข็มขัดที่เป็นธรรมดาครับ
อ๋อจะเป็นน็อตเกลียวปกติเนี่ยมันอาจจะสั่นสะเทือน
ใช่ บางทีเราขันหรือว่าอะไรเกี่ยวมันรูดมันอะไรแต่อย่างนี้คือขันได้แน่นมาก
อ๋อ อ๋อก็คือแน่นเลยคราวนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่าท่อตรงตัวที่เราใส่มันจะหลุดหรืออะไรมันหลุด
ใช่ ไม่มีหลุดไม่หลุดแน่นอนเลยเนี่ย
นี่ก็ใส่อยู่ใน รถแข่งเหมือนกันนี่ได้ข่าวมาโอ้
ใช่ รถแข่งก็ใช้อยู่
King Performance นี่ใช้เองทำเองและใช้เองด้วยนะต้องบอกก่อน
<laughs> เราต้อง พัฒนาก็คือเราต้องใช้เองก่อนให้มันได้ดีก่อนเราก็ได้ทำมา
สู่
สู่ตลาดใช่ครับผม
ลูกค้าสู่ตลาดนะครับก็เรียกว่าใช้ การแข่งขันเนี่ยเป็นการทดลองสินค้า
เป็นการทดลองไปในตัวใช่
ของ King Performance แม่แล้วมาถึงนี่ดีกว่าครับยอดฮิตมากเลยครับ
นี่ยอดฮิต
ยอดฮิตมากเลยครับ
เขาเรียกค้ำหลบป้ายค้ำป้ายทะเบียน
ครับผมที่เราใส่กันข้างหลังรถพวกปิกอัพที่เราเห็นอยู่นะครับ
ใช่ จะอยู่ข้างหลังเพื่อความสวยงามตอนนี้
แพงแน่ๆเท่าไหร่เส้นหนึ่งไง
ไม่ โหอย่างนี้แค่550 บาท
จะ550 บาท
ใช่มีพร้อมหัวจ้อยพวกอะไรครบหมดเลยคือ
ก็ครบไปเลยครบชุด 550บาทคุณก็ได้อย่างนี้เลย
ครบชุดเอาไปติดตั้งได้เลยตัวนี้
โหแล้วมาดูเหมือนไทเทเนียมทีเดียวเลยนะครับเป็น
เป็นสแตนเลสอโน เป็น
อนูได
อโนไดครับ
โอ้ยสวยสวยสวย โอ้เดี๋ยวนี้เขาชอบกันนะแบบนี้นะ
ใช่ กระแสมาแรง
เท่เท่ กระแสมาแรงกระแสมาแรง ว้าวไอ้ตรงนี้ดีกว่าโหอันนี้คืออะไรอะครับสด
อันนี้จะเป็นท่ออินเตอร์หรือว่าเขาเรียกว่าท่อแทนท่อยางอินเตอร์เดิม
อ่าฮะ เหรอ
คือของเดิมๆรถอ่ะจะเป็นท่อยางมีโอกาสที่ใช้ไปนานอาจจะผุหรืออาจจะแตกได้พอใช้ตัวนี้ไปก็คือหมดปัญหาแล้วเรื่องแตกเรื่องบวมท่อยางบวม
ใช่ใช่ เออ
ใช่
ใช่เพราะมันอยู่ในห้องเครื่องนะนานๆร้อนก็คืออันนี้ไปเลยชุดนี้ไปเลย
ครับผม ใช่พวกนี้จะมีเป็นของรถกระบะทุกรุ่นเลย
ทุกรุ่นเลย
ทุกรุ่นครับ
อันนี้ยกตัวอย่างอันนี้ดีกว่าอันนี้ถ้าพี่ซื้อไปชุดนี้นี่มันเขียนอยู่นี่อะไรเนี่ย
ตัวนี้เป็น All New All New 3,000
All New 3,000
ใช่ครับผม
เท่าไหร่
ชุดนี้เราจะจัดเวลาเราจัดชุดเราจะมีท่อยางให้อีก4ตัวเข็มขัดอีก8ตัว
ครับผม ครับผม
ชุดนี้จะอยู่ที่1,450
1,450ก็ไปใส่ในรถคุณได้เลย
ใช่ เอาไปใส่ได้เลยใช้
โอ้โห
ยาวๆเลยทีนี้
ใช้ยาวๆนะไม่มีแต่อันนี้ก็คุ้มนะครับ 1,450เอง
ไม่มีแตกแน่นอน ครับ
สวยด้วยสวยด้วยต้องบอกงี้
2 ท่อนใช่
ตรงนี้ดีกว่าครับสดครับมันคืออะไรครับตรงนี้
อันนี้เป็นท่อยางอินเตอร์ครับเป็นท่อยาง
ไหนอ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ท่อยางพวกท่อยางเทอร์โบที่เขาใส่กัน
อ่าฮะ
มันจะเป็นเนื้อซิลิโคนแท้แล้วก็ผ้าใบ4ชั้น
อ่าฮะ อ๋อ
มันจะทน boost ตัวนี้จะเป็นแบบว่าอย่างดีทน boost ได้ถึงแบบว่าอย่าง boost 100 ปอนด์ก็เอาอยู่ไม่มีแตกครับ
เอาอยู่เลยเหรอ
ใช่ boost 100 ปอนด์รับประกันว่าเอาอยู่
เหรอโอ้เป็นของ King Performance อีกแล้วนะครับเรียกว่าของคุณภาพที่ ออกมาจาก
แล้วรถแข่งพวกอะไรเราใช้
รถแข่งก็ใส่ใช่ไหมรถพี่ว่าพี่เคยเห็นในของ
รถแข่ง ถ้า
King Performance ในรถสดอยู่
ใช่ใช่ใช้อยู่ครับถึงถ้ารถแข่งใช้เอาอยู่รถบ้านก็ไม่ต้องห่วงเลยใช้กันยาวๆสบายแน่นอน
นะ เอาอยู่เนาะ แพงไหมครับถ้าอย่างนี้พวกแบบชุดนี้
อย่างท่อยางตัวท่อนหนึ่งอ่ะก็อยู่ที่ตั้งแต่280ถึง350 บาท
350 บาทคุณเอาบูธอยู่รถคุณคุมอยู่นี่แบบเฮ้ยคุ้มมากเลยนะ
อ่า ใช่ใช้ ซื้อทีเดียวแบบว่าอย่างดีแต่มันก็จะคุ้มกว่าใช้ธรรมดาครับ
เออ ใช่ ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวมันเกิดการเสียหายขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะยุ่งนะบางคนไม่ยอมนะไม่ เลือกของที่ไม่ค่อยมีคุณภาพอย่าง King Performance เองเนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้เลย
ครับ
เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ King Performance วันนี้เองนะครับสดครับได้ข่าวว่าที่นี่มีการขายออนไลน์ด้วยเหรอ
ครับ ครับ มีขายทุกช่องทางเลยครับผม
มีทุกช่องทางเลย
ใช่
ก็คือถ้าใครที่สนใจก็เข้าไปดูในเพจของKing Performance ได้ง่ายๆเลยเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับแล้ว
King Performance ได้เลย ครับ
ฝากผลงานหน่อยดีกว่าฝากผลงานกับการแข่งขันของอีซูซุดีกว่าตอนนี้คือเราแข่งอยู่ในรุ่นไหนอย่างไร
แข่งอยู่ในรุ่น Isuzu 3,000 One Make Race รุ่น
อือหือ
Junior League ครับผม
Junior League แหมเรานี่ไม่ธรรมดานะกองเชียร์นี่ว่าสดพูนทรัพย์นี่เราได้ยินกันประจำเลย
ยังมือใหม่อยู่ตอนนี้
ไอ้มือใหม่นะอุ้ยมีใหม่แล้วมั้งเวลาแข่งนี่โหเดือดจริงๆได้บ้าง
<laughs> ครับ ฝากติดตามสดพูนทรัพย์หมายเลข77ด้วยนะครับ
ครับผมเบอร์ 77 เหมือนกับแอม77เลยนะฮะและนี่ฮะผู้สนับสนุนผมเองฮะนี่เห็นไหมฮะมีด้วยฮะ
เบอร์77 ครับ ใช่
King Performance เนี่ยก็ติดตามไปดูแล้วกันนะต้องอย่างนี้ครับถ้าใครที่อยากจะมาเที่ยวตลาดพูนทรัพย์แล้วก็มาที่ร้านของ King Performance เนี่ยอยู่ตรงไหนครับโซนไหน
อยู่ที่บูธซีใต้ศูนย์อาหารอาคารเพิ่มสุขครับ
ใต้ศูนย์อาหารอาคารเพิ่มสุข
มาที่ตลาดพูนทรัพย์แล้วหาตำแหน่งเลยว่าศูนย์อาหาร อาคารเพิ่มสุข
ศูนย์อาหารอาคารเพิ่มสุข
อยู่ชั้นล่าง
อยู่ชั้นล่างนะครับร้านใหญ่โตเลยทีเดียวผมมาก็ยังไงก็หาเจอนะครับที่จอดรถก็เยอะแยะเลยในตลาดพูนทรัพย์เรียกว่าโอ้โหมันพูนทรัพย์แต่เราละลายทรัพย์แน่นอนนะฮะเอาละครับตอนนี้ก็ก่อนจากกันไปครับต้องขอขอบคุณสดมากเลยนะครับที่อนุญาตมาวันนี้ฮะเรียกว่าชีวิตต้องPOPได้มาเยี่ยมมาเยียนแล้ว
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ
นะครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับสดทั้งสดและทั้งผมด้วยนะครับส่วน EP นี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสดพี่ว่าพี่หมดตัวแน่นอนฮะถ้ามาร้านคุณเนี่ย
ครับ ครับ มาพี่
เฮ้ยหมดแน่นอนเล็งไว้หลายอย่างแล้วนะ
โอ้มีแต่ของไม่แพงนะราคาถูกๆ
ใช่ใช่ใช่
ครับ